ประวัติพระพุทธสิหิงค์ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดเชียงใหม่ ประดิษฐานที่วิหารลายคำ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พุทธลักษณะปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร เป็นพระสกุลช่างเชียงแสน ศิลปะล้านนาที่งดงาม ขนาดหน้าตักกว้าง 31 นิ้ว สูงจากขอบฐานถึงยอดพระเมาลีบัวตูม 51 นิ้ว ตามคติล้านนา คนเกิดปีมะโรงต้องมาสักการะพระพุทธสิหิงค์ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต จากเอกสารทางประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า พญาผาอยู่ได้โปรดให้สร้างเจดีย์สูง 23 วา เพื่อบรรจุอัฐิพญาคำฟู พระบิดาของพระองค์ เมื่อปีพุทธศักราช 1888 ต่อมาในปีพุทธศักราช 1890 จึงโปรดให้สร้างบริเวณนี้ขึ้นเป็นวัด และนิมนต์พระเถระอภัยจุรา พร้อมพระภิกษุสงฆ์มาจำพรรษา แต่เนื่องจากหน้าวัดเป็นสถานที่ชุมนุม ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าของชาวเมือง จึงให้อีกชื่อหนึ่งว่า วัดลีเชียง ลีแปลว่าตลาด แต่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่ากาดลี ต่อมาท้าวมหาพรหมเจ้าเมืองเชียงรายไปได้พระพุทธสิหิงค์หรือที่ชาวเชียงใหม่เรียกว่าพระสิงห์มาจากเมืองกำแพงเพชร ได้นำขึ้นมาถวายให้พระเจ้าแสนเมืองมากษัตริย์เมืองเชียงใหม่ พระองค์จึงได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ลงเรือขึ้นมาตามแม่น้ำปิง เรืออัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาเทียบท่าฝั่งนครเชียงใหม่ ที่ท่าวังสิงห์คำ ขณะอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนบุษบก ก็ปรากฏรัศมีจากองค์พระเรืองรองเป็นลำไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไกลถึง 2,000 วา ผู้ที่พบเห็นต่างเชื่อว่านี่เป็นอภินิหารของพระพุทธสิหิงค์ต่างพากันมากราบไหว้ด้วยความศรัทธา ต่อมาจึงได้มีการสร้างวัดขึ้นในบริเวณที่แห่งนั้น และได้ใช้ชื่อตามเหตุการณ์อัศจรรย์ในครั้งนั้นว่า วัดฟ้าห้าม ซึ่งหมายถึงฟ้าอารามนั่นเอง แต่เดิมนั้นพระเจ้าแสนเมืองมาตั้งพระทัยจะอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ไปประดิษฐานยังวัดบุปผารามหรือวัดสวนดอก ซึ่งตั้งอยู่นอกเมืองออกไปทางทิศตะวันตก แต่เมื่อชักลากบุษบกไปถึงวัดลีเชียง พระก็มีอันติดขัดไม่อาจลากต่อไปได้ พระเจ้าแสนเมืองมาถือเป็นสุพนิมิต จึงโปรดให้สร้างมณฑปขึ้นที่วัดลีเชียง และประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้ ต่อมาชาวบ้านต่างพร้อมใจกันเรียกวัดนี้ว่าวัดพระสิงห์ตามนามของพระพุทธรูป จนกระทั่งพุทธศักราช 2483 จึงได้รับการสถาปนายกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร และได้รับนามใหม่ว่าวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร สืบมาจนถึงปัจจุบัน โดยกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 และประกาศกำหนดขอบเขตในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2522 เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์จะมีพิธีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานบนบุษบกที่งดงาม แล้วอัญเชิญแห่แหนรอบเมืองเชียงใหม่ เพื่อให้ประชาชนได้สรงน้ำ สักการะขอพรขอความเป็นสิริมงคล เป็นประจำทุกปีสืบมาจนถึงปัจจุบัน สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง